สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะวันนี้จะมาในหัวข้อในความรักนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะหรือไม่มีแฟนในตอนนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกหัวข้อวันนี้คือ คุณเป็นคนที่ขี้เล่นติ๊งต้องนะคะบ้องบ้องบ้าบ้าบอบอวันนี้คุณจะได้แฟนที่หล่อและสวยนะคะอธิษฐานจิตทำสมาธิให้ดีนะคนติ๊งต้องคนนี้เป็นของคุณนะคะอธิษฐานจิตทำสมาธิและให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำเลยนะคะอันดับแรกหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอและเป็นค่าครูให้หมอนิ่มสักนิดนึงนะคะอธิษฐานจิตทำสมาธิให้เรียบร้อยแล้วขอให้ไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีของคุณออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตจับไพ่สักครู่นะคะ ขอให้ไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่มานะคะคนติ๊งต้องบ้องบ้องบ้าบ้าบอบออย่างเราอะค่ะวันนี้เราจะมีเจ้าของแล้วนะคะหรือมีแฟนนะคะที่สวยหล่อนะที่หมอบอกค่ะบางทีตลกมักได้นะคะที่หมอบอกเนาะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะตัวตนจริงๆของคุณนะต้องบอกเลยว่าอดีตอ่ะคุณอาจจะเคยมีแฟนมาแล้วแต่ความสัมพันธ์เรารู้สึกไม่ชัดเจนนะคะหรือเขาทอดทิ้งเราไปแล้วในวันนี้คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้นดูสวยดูดีขึ้นดูหล่อขึ้นดู smart แต่คุณมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนชาวบ้านหรือไม่เหมือนคนอื่นเป็นคนที่ทำอะไรขวานผ่าซากนะคะมองโลกในแง่ดีก็จริงแต่บางครั้งอาจจะมีทิฐิกับความรู้สึกตัวเองมีความกังวลหรือกลัวการโดนหลอกการโดนเอาเปรียบก็ได้ในไพ่วันนี้นะคะแต่คุณมีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นเหมือนแกะดำแต่เขามองไปในมุมมองที่ดีคนคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณอาจจะผ่านในโลกโซเชียลออนไลน์หรือคนที่ทำงานเป็นเพื่อนสนิทใกล้ชิดก็ได้ในไพ่วันนี้นะคะจะมีเดือนเกิดของคุณไหมหรือเป็นสิ่งที่หมอบอกไปแล้วนะคะคุณอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะสิ่งที่หมอเห็นก็คือ คุณเป็นคนที่ติ๊งต้องบ้องบ้องนะคะบ้าบ้าบอๆแต่มีความสนุกสนานเฮฮาใครที่อยู่ใกล้ชิดด้วยจะมีความสุขสนุกสนานไปด้วยสิ่งที่หมอเห็นนะคะแต่คุณเป็นคนที่มี character ในการแต่งตัวเป็นของตัวเองถ้าบทจะเซ็กซี่เซ็กซี่ไปเลยนะที่หมอเห็นค่ะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายบ้าออกกำลังกายนะคะชอบยิมลักษณะประมาณนี้หรือการวิ่งอะไรที่ทำงานหักโหมหนักๆคุณจะชอบคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะแต่เป็นการที่นึกอยากจะกินอะไรกินเลยคุณไม่สนใจหรือไม่แคร์ใครค่ะกินอะไรแบบถ้าเกิดกินอะไรเราไม่เขาเรียกอะไรนะเราเป็นในรูปลักษณ์รูปแบบตัวเองค่ะไม่สนใจใครจะว่าหรือใครจะมองเราอย่างไงในไพ่ใบนี้แต่คุณเป็นคนดีคุณเป็นเพชรนะคะเพชรเม็ดงามที่วันหนึ่งคุณจะเจอคู่ที่ใช่หรือศีลเสมอกันเข้ามาหรือเขารักหรือชอบเราในรูปแบบที่เป็นเราคนคนนี้จะมีความสวยความหล่อดูดีนะคะเป็นผู้หญิงที่ smart เป็นผู้ชายที่ smart เก่งทำงานเก่งหรือมีหน้ามีตาทั้งสังคมหรือว่าบอกง่ายๆว่ามีทรัพย์สินเงินทองก็ได้แต่เขาจะได้คุณเป็นแฟนเพราะอะไรตกหลุมรักคุณในรูปแบบที่แบบว่าคุณเข้าไปดามความรู้สึกเขาเขาก็ได้หรือว่าเขาทำเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกสนุกปลดล็อกตัวเขาเองก็ได้นะคะหรือมองโลกมองข้ามความรู้สึกที่ไม่ดีไปก็ได้คุณจะสอนหรือมีบทเรียนให้เขาเยอะในไพ่ใบนี้จะรักกันแบบปุ๊บปั๊บนะคะไม่ไม่ตั้งตัวด้วยซ้ำในไพ่ใบนี้นะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่คุณจะเจอนะคะคนที่ที่มีคู่มีแฟนแล้วคนที่แบบ บ้าบ้าบอๆติ๊งต้องอย่างคุณนะคะ คนคนนี้เป็นของคุณอย่างที่หมอบอกนะ จะเป็นคนที่เกิดในเดือนพฤษภาค่ะ คนที่เกิดในเดือนมกราคนที่เกิดในเดือนกันยานะคะ คนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ คนที่เกิดในเดือนสิงหานะคะ คนที่เกิดในเดือนเมษาค่ะ และกับคนที่เกิดในเดือนสิงหานะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ